ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องกรรมเก่าของพระโมคคัลลา นี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะเห็นว่าท่านที่มีบุญใหญ่คือพระมหาโมคคัลลานะ เป็นถึงอัครสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นพระสาวกฝ่ายซ้ายที่มีฤทธิ์มาก ไม่น่าจะถูกคนฆ่าตาย นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายขึ้นชื่อว่าเรื่องกฎของกรรม ที่ท่านทั้งหลายชอบบ่นกันบอกว่าทำบุญทำทานมามากทำไมบุญที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าทำดี จะได้รับผลดีแต่ว่าพวกเรานี้กลับได้รับผลร้าย ถ้าคิดอย่างนี้แล้วก็นึกถึงเรื่องราวของกฎของกรรมเก่าๆที่เราเล่าเข้าไว้มาสู่กันฟัง เอาเข้ามาคิดจงคิดว่าชาตินี้เราไม่ได้ทำ แต่ว่าชาติก่อนๆเราอาจจะทำก็ได้ เพราะเราเองก็ทราบไม่ได้เหมือนกันว่ากฎของกรรมเก่าๆเราทำอะไรไว้บ้าง ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้ปุเพนิวาสานุสติญาณ คือการระลึกชาติหนหลังได้มันก็เป็นของไม่ยาก และการบำเพ็ญบุพเพนิวาสานุสติญาณให้ปรากฏนี้ความจริงมันก็ไม่ยากเหมือนกัน ทำไมจึงกล่าวว่าไม่ยากถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเรื่องปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลัง ท่านจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเรียนหนังสือชั้นประถมเท่านั้นเอง ยังไม่ใช่ใหญ่โตมโหฬารอะไรนัก แต่ถ้าว่าเรื่องของการปฏิบัติบนนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังกันในเรื่องของการเจริญพระกรรมฐานดีกว่า ถ้ามีเวลาจะอธิบายให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง ว่าการที่จะได้ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้นั้นเขาทำกันยังไง เอาไฟฟังกันในเรื่องของพระกรรมฐานนี่เราคุยกันเรื่องของพระสูตรเล่านิทานสู่กันฟัง แต่เป็นนิทานเรื่องจริงๆไม่ใช่นิทานเล่าโกหกกันเล่น เว้นแต่ว่าไปหยิบเอาตัวนิทานมาแสดงให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทั่วหน้าไม่ได้ และเรื่องขององค์สมเด็จพระจอมไตรพระองค์ก็ทรงรับรองอยู่แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบอกว่าถ้าใครไม่เชื่อเชิญเข้ามาพิสูจน์ด้วยการปฏิบัติตาม ฉะนั้นขอบัณฑิตทั้งหลาย ที่ทรงความเป็นบัณฑิตประเภทไหนก็ช่าง ถ้าอยากจะรู้ความจริงเรื่องการกฎของกรรมเก่าๆก็ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะรู้เรื่องได้ ไม่ยากไม่ลำบากอะไร เอาตอนนี้ไปมาคุยกันทั้งเรื่องพระมหาโมคคัลลานะ ในสมัยนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงได้พระมหาโมคคัลลาและพระสารีบุตรมาเป็นคู่อัครสาวกซ้ายขวา อาคะแปลว่าผู้เลิศ พระสารีบุตรเป็นผู้มีปัญญาชั้นเลิศประเสริฐไม่มีใครเสมอเหมือนนอกจากพระพุทธเจ้า พระมหาโมคคัลลานะก็เช่นเดียวกันเรื่องการมีฤทธิ์แล้วใครไม่ยิ่งไปกว่าพระมหาโมคคัลลานะ ท่านยกย่องมาเป็นผู้เลิศเรื่องมีฤทธิ์ เนื้อสายความมีฤทธิ์ของพระมหาโมคคัลลานะ ท่านเป็นพระขยัน เวลากลางคืนมักจะไปเที่ยวสวรรค์บ้างไปเที่ยวเมืองนรกบ้าง ไปพบเทวดาก็ดีไปพบพรหมก็ดีไปพบสัตว์นรกเปรตอสุรกายก็ตาม ท่านก็ถามถึงประวัติเดิมว่าเกิดที่ไหนใครเป็นพ่อใครเป็นแม่ใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง ทำความดีทำความชั่วอะไรถึงมาเกิดในแดนนี้ เมื่อท่านทราบแล้วก็มาถามองค์สมเด็จพระชินสีห์ให้ประกาศแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่อองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณว่าเรื่องนี้พระโมคคัลลาไม่ได้กุขึ้น เรียกว่าไม่ได้กุข่าวขึ้นเฉยๆ พระพุทธเจ้าเมื่อทรงรับรองทราบจริงก็รับรองและประกาศให้เขาทราบ และในสถานที่ใดที่เป็นยากลำบากคนเจริญศรัทธาไม่พอดี พระอื่นมีความสามารถไม่พอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงส่งพระมหาโมคคัลลานะไป เมื่อพระมหาโมคคัลลานะไปถึงแล้วก็แสดงปาฏิหาริย์ต่างๆด้วยความชำนาญในการแสดงฤทธิ์ เป็นการน้อมจิตให้บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นมีความเชื่อถือเห็นเป็นอัศจรรย์ และองค์สมเด็จพระภควันก็ทรงเสด็จตามไปที่หลัง ตอนนี้พระพุทธเจ้าเทศธรรมะโปรดบรรดาท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็พากันบรรลุมรรคผล เรื่องพระมหาโมคคัลลานะมีความ สามารถเป็นอัจฉริยะบุคคล เลิศกว่าบุคคลอื่นแม้แต่พวกเดรัจฉีทั้งหลายก็เศร้าสร้อยหงอยใจ บรรดาบริษัทบริวารของเดรัจฉีทั้งหลายพากันมาเคารพในพระพุทธเจ้ามาก สร้างความยากสร้างความลำบากให้เกิดกับเดรัจฉี เพราะเขาทั้งหลายเหล่านี้มีความสามารถไม่พอและก็ดีไม่จริง เป็นเหตุให้บริษัทชายหญิงของเขามาติดพระพุทธเจ้ากันเสียเกือบหมด เขาจึงได้พากันพิจารณาว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคต ที่มีคนนับถือมากมีลาภสักการะมากก็เพราะอาศัยพระโมคคัลลาเป็นกำลังสำคัญ เที่ยวได้เที่ยวเมืองนรกบ้างเมืองสวรรค์บ้างปลุกใจประชาชนให้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ เขาจึงคิดกันต่อไปว่าถ้าเราจะทำลายองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์คือพระพุทธเจ้า ทำลายไม่ได้แน่เพราะคิดทำลายมาหลายวาระแล้วเคยใช้นางจินตมานวิกา แกล้งทำเป็นคนท้องไปประกาศให้คนทราบว่าพระพุทธเจ้าทำให้ท้อง แต่หนูจังไรกลับไปกัดเอาเชือกที่ผูกไม้ที่แกล้งทำเป็นคนท้องให้ขาดลงมา เป็นเหตุให้นางจินตมานวิกาได้รับโทษลงอเวจีทั้งเป็น และก็พระเทวทัตได้หาทางกลั่นแกล้งพระพุทธเจ้าสั่งนายขมังธนูยิงบ้าง ปล่อยช้างนาลาคีรีให้ไล่แทงพระพุทธเจ้าบ้างกลิ้งหินให้ทับบ้าง พระพุทธเจ้าก็ไม่มีอันตราย ในการที่คิดจะฆ่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นของทำได้ยาก แต่ว่าถึงอะไรก็ดีถ้าตัดแขนตัดขาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสียได้แล้วองค์สมเด็จพระประทีปแก้วก็จะต้องเศร้าไป แขนขาสำคัญขององค์สมเด็จพระจอมไตรก็คือพระโมคคัลลา ที่มีฤทธิ์มาก แล้วก็ปลุกศรัทธาคนได้ดี บรรดากลุ่มเดรัจฉีทั้งหลาย พร้อมใจกันแต่ความจริงเขาประกาศว่าเขาเป็นพระอรหันต์ แต่กลับมีอารมณ์จิตคิดสยา อิจฉาพระพุทธเจ้าคิดจะฆ่าสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดูธรรมดาท่านพุทธบริษัท นี่เขาประกาศตนว่าเขาเป็นคณาจารย์ใหญ่สอนให้บุคคลอื่นทำความดี แต่ว่าจิตใจของตัวนี้เลวทรามยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะอะไรเพราะสัตว์เดรัจฉานมันยังมีความกตัญญูรู้ความดีของคน แต่ว่าบรรดาเดรัจฉีหน้ามนพวกนี้เขาไม่เคยเห็นความดีของพระพุทธเจ้าและพระมหาโมคคัลลานะ มีเรื่องอย่างเดียวว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้ดีกว่าเขาเขาต้องคิดทำลาย นี่สมัยนี้มีบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย นี่คณาจารย์ทั้งหลายตั้งสำนักกันขึ้นมาแต่เห็นว่าสำนักอื่นเขาดีกว่ามีอารมณ์อิจฉาริษยามีหรือไม่ ใครพบที่ไหนบ้างไหมมีหรือเปล่าอาตมาไม่ทราบ ถ้าบังเอิญมีก็รู้สึกว่าน่าสลดใจ แต่เข้าใจว่าไม่มี แต่ก็ไม่แน่นักเพราะเคยพบท่านผู้เฒ่าท่านหนึ่ง ท่านตั้งสำนักสมถะวิปัสสนาของท่านขึ้นมา ปรากฏว่าคนอื่นเขาตั้งทีหลัง นี่ท่านเป็นพระ เป็นพระราชาคณะ เป็นเจ้าคณะจังหวัด เห็นว่าคนอื่นเขาดีกว่าตนทนไม่ไหวแทนที่จะมีมุทิตาในพรหมวิหารสี่ กลับหาทางย่ำยีกลั่นแกล้งโดยประการทั้งปวงเป็นที่น่าสงสาร ปรากฏว่าท่านบุญนี้เมื่อตายลงไปแล้วเวลาก่อนจะตายถูกทุกขเวทนาครอบงำมาก ต้องทุรนทุรายไร้สติสัมปชัญญะตายแล้วลงอเวจีมหานรก กฎของกรรมนี้ผ่านมาแล้วไม่นาน นี่ความจริงเรื่องราวในสมัยที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงพระชนอยู่ ก็มีตัวอย่างมากมายท่านบวชภายหลังมีตำรามากเรียนได้ครบ เรียนจบเป็นมหาปริญญาแล้วก็เป็นเจ้าคุณเป็นเจ้าคณะจังหวัดไม่น่าจะประพฤติความชั่วแบบนั้น แต่ทั้งนี้ไม่ใช่อะไรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เพราะว่าการปฏิบัติธรรมของท่านนั้นไม่ได้เข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ท่านตั้งสำนักหลอกชายและหญิงเพื่อนำทรัพย์สินไปให้ท่านเท่านั้น ลูกศิษย์ของท่านอาจจะดีได้แต่ว่าตัวของท่านเองลงอเวจีมหานรก ที่พูดอย่างนี้ก็พูดตามสำนักของท่านอาจารย์ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งพวกเรายกย่องกันว่าท่านเป็นผู้ประเสริฐ มีทิพจุกยานแจ่มใส สามารถรู้อะไรต่ออะไรได้โดยที่พวกเราไม่ต้องถาม เมื่อท่านกล่าวขึ้นมาอย่างนั้นก็สร้างความแน่ใจว่าคงจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าดูจริยาของท่านผู้นั้นก็ควรจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน นี่บรรดาเดรัจฉีทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อฆ่าพระมหาโมคคัลลานะแล้ว ต่อมาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก็ไม่ได้ทรงว่าอะไร แต่ว่ากรรมของเดรัจฉีทั้งหลายเหล่านั้นคือโจรที่รับอาสา500ถูกฆ่าหมด พวกเดรัจฉีก็ถูกปลดจากความดี การที่พระมหาโมคคัลลาถูกฆ่าในคราวนี้ความจริงท่านทราบก่อน ก็มีญาณพิเศษประเดี๋ยวจะมานั่งสงสัยกัน ว่ามีฤทธิ์ขนาดนั้นมีญาณขนาดนั้นทำไมไม่หนีพวกโจรที่เข้าไปปล้นฆ่าตนเอง ความจริงโจรมาล้อมแล้ว2 ครั้ง ท่านรู้ เมื่อรู้ตัวแล้วก็ปรากฏว่าท่านก็มาพิจารณาตัวเองเมื่อโจรเข้ามาล้อมครั้งที่3คือรู้ตัว2 ครั้งท่านเหาะหนีไป ครั้งที่3โจรเข้ามาล้อมใหม่ท่านก็มานั่งพิจารณาว่านี่มันเรื่องอะไร ถอยหลังชาติเข้าไปด้วยอำนาจปุพเพนิวาสานุสติญาณ ก็ทราบว่ากรรมเก่าของท่านที่ทำไปแล้วในกาลก่อน เรื่องนี้องค์สมเด็จพระชินวรเคยเทศให้พระฟัง ก็พระท่านมีความสงสัยว่าพระมหาโมคคัลลานี่มีบุญใหญ่ ทำไมจึงได้ถูกโจรทุบตายแต่ความจริงระหว่างที่โจรทุบนั้นท่านไม่ตาย เขาทุบแล้วก็คิดว่าท่านตายกระดูกกระเดี่ยวแหลกเหลวหมดเอาลากไปทิ้งไว้ที่กอไผ่ เมื่อโจรไปแล้วท่านก็อธิษฐานจิตด้วยอำนาจของกำลังฤทธิ์ ประสานกระดูกทั้งหมดให้ติดกันแล้วก็เหาะมาเฝ้าองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอลาเข้าสู่พระปรินิพพาน เมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงอนุญาตแล้วจึงได้กราบลาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วไปนิพพานในที่สมควร เมื่อพระมหาโมคคัลลานะนิพพานแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงพาบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย นำอธิธาตุของพระมหาโมคคัลลานะบรรจุเข้าไว้ในสถูป ให้เขาสร้างสถูปเป็นที่บรรจุกระดูกไว้ สถูปนั้นก็ทำเหมือนกับบาทคว่ำคือทำดินนูนขึ้นมาเป็นโคกเป็นสัญลักษณ์คนจะได้ไม่เดินข้าม และนั่นกล่าวก็คงกรรมมาถอยหลังไปประมาณพันชาติอันนี้พระโมคคัลลาก็ทราบตอนโจรมาล้อมข้างหลัง ว่าพระมหาโมคคัลลาเป็นลูกชายของพ่อแม่ คือทั้งพ่อและแม่ตาบอดทั้งคู่ โฉมตรูโมคคัลลานะในเวลานั้น เป็นคนที่ประกอบไปด้วยความกตัญญูรู้คุณบิดาและมารดา เลี้ยงดูบิดามารดาด้วยดีทุกประการ เมื่อทำงานกลับมาแล้วก็ต้องมาหุงข้าวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ คนดีอย่างนี้หายาก ต่อมาท่านพ่อท่านแม่เห็นว่าลูกชายลำบาก จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระ แต่ถ้าว่าพระมหาโมคคัลลานะก็คัดค้านว่าอย่าเลย หญิงที่นำมาดีไม่ดีเขาจะไม่รักพ่อไม่รักแม่ก็เป็นได้ แต่ว่าบิดามารดาทั้งสองนั้นไซก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกจะหาคนที่มีตระกูลเสมอกันคือตำแหน่งของท่านก็เป็นเศรษฐี เป็นคนมั่งมีทรัพย์มากจึงไปขอหญิงในตระกูลอื่นเข้ามา ในตอนแรกๆแม่ลูกสะใภ้ คนดี ก็ปรากฏว่ามีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาของผัวเป็นอย่างดี แต่ว่าพระมหาโมคคัลลานะท่านมีความรักในพ่อในแม่ท่านมาก เวลากลับมาจากทำงานแทนที่จะเข้าไปจูจีกับเมียก่อน แต่กลับเข้าไปจูจีกับพ่อแม่เสียก่อนเหตุนี้เองเป็นเหตุให้นางเมียไม่พอใจ คิดจะฆ่าคนทั้งสองเสีย เพียงได้หาอุบายด้วยประการทั้งปวง ในที่สุด ก็บอกกับพระมหาโมคคัลลานะว่า บิดามารดาของท่านเป็นคนใจร้าย หุงข้าวให้กินก็ไม่กิน แต่ความจริงเวลาที่ทำอาหารให้ผัวมีรสอร่อย แต่ทำอาหารให้แก่พ่อผัวแม่ผัวบางทีก็เค็มจัดเกินไปเผ็ดจัดเกินไปเปรี้ยวจัดเกินไป พ่อผัวแม่ผัวกินไม่ไหวก็เลยไม่กิน นางก็ฟ้องบอกว่านี่แหละอาหารมันเหมือนกัน แต่ว่าท่านทั้งสองไม่ยอมกิน ท่านลูกชายก็ยังไม่ว่าอะไร ต่อมานางในก็ทำเอาใหม่อีก ทำอาหารรสจัดในเมื่อท่านทั้งสองไม่กินก็ราดไปเต็มบ้าน <coughs> เมื่อลูกชายกลับมาก็ฟ้องบอกว่านี่ท่านผู้เฒ่าสองคน <coughs> ทำอาหารนั้นไม่กินแล้วก็ราดของอยู่บนบ้านเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดฉันปัดกวาดไม่ไหวเช็ดถูไม่ไหว อย่างนี้ไม่ไหวแล้วฉันขอลากลับบ้าน เนี่ยอาศัยที่จอมนงครานอกตัญญูไม่รู้คุณคน ทำให้พระโมคคัลลาหน้ามนที่เป็นคนกตัญญูรู้คุณเป็นคนอกตัญญูไป <coughs> เพราะการนั่งทูลนอนทูลของเมียสาวมันก็มีความสำคัญเหมือนกัน นี่เราบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านฟังไว้แล้วก็คิดไว้ด้วย ว่าความดีที่เรามีอยู่เราจงอย่าเชื่อคนอื่น ยังไงยังไงแล้วก็สอบสวนให้ดีเสียก่อน เป็นเหตุให้พระมหาโมคคัลลาคิดผิดในตอนนั้นเพราะอาศัยเมียออดอ้อนสนับสนุน <coughs> หาทางกลั่นแกล้งด้วยรายการทั้งปวงจนเห็นว่าบิดามารดาของตนนี้เป็นคนไม่ดี วันหนึ่งคิดจะฆ่าพ่อฆ่าแม่เสียในป่า จึงได้บอกกับบิดาและมารดาว่าญาติผู้ใหญ่อยู่ที่ทางฝั่งป่าทางโน้นเป็นญาติกัน <coughs> ความจริงบิดามารดาก็รู้จัก ท่านสั่งให้ท่านทั้งสองไปเยี่ยม ในเวลานี้ท่านก็เตรียมเกวียนไว้แล้วจะให้บิดามารดาทั้งสองนั่งไปในเกวียน ท่านจะเป็นคนบังคับเกวียนไป เมื่อท่านบิดาและมารดาทั้งสองได้ฟังก็เห็นใจคิดว่าลูกชายของเรานี้เป็นคนดี จึงให้ลูกชายประคองบิดามารดาทั้งสองสีนั่งบนเกวียน พอเข้าไปถึงป่าลึก ท่านพระมหาโมคคัลลาคิดจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ในป่า <coughs> จึงได้บอกกับท่านบิดาว่าคุณพ่อ <coughs> ช่วยมาจับเชือกบังคับวัวไว้ให้ที กระผมนี้กำลังปวดอุจจาระจะไปถ่ายอุจจาระ ท่านพ่อก็จับเชือกเขาไว้บังคับวัวให้เดินตรง ท่านมหาโมคคัลลานะไปแล้วก็ทำเสียงดังเหมือนกับโจรจะเข้ามาปล้น ท่านพ่อท่านแม่ทั้งหลายทั้งสองคนเมื่อได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเข้าใจว่าโจรร้ายมาปล้น ห่วงลูกชายของตนคือมหาโมคคัลลานะผู้เป็นลูกชาย ท่านทั้งสองจึงได้ร้องประกาศไปว่าลูกเอ๋ยพ่อแม่ทั้งสองคนแก่แล้วปล่อยให้พ่อแม่ตายเถอะ ลูกยังมีความเป็นหนุ่มอยู่เอาตัวรอดหนีไปก่อนไม่ต้องห่วงพ่อห่วงแม่ นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทน้ำใจของบิดามารดาย่อมมีความสำคัญกับบุตรถึงเพียงนี้ ยอมตายแทนลูกแต่ว่าลูกคนนี้สิบรรดาท่านพุทธบริษัท พระโมคคัลลานะเองที่ปลอมมาเป็นโจรเมื่อพ่อแม่พูดอย่างนั้นใจไม่ยักอ่อน พ่อบังอ่อนใช้ไม้ทุบพ่อและแม่ตายทั้งคู่ เมื่อพ่อโฉมตรูฆ่าพ่อและแม่ตายแล้วก็แจวอ้างกลับบ้าน องค์สมเด็จพระพิชิตมารกล่าวว่าเขาก็ไม่มีความสุข เพราะกฎที่กรรมกับธรรมกับบิดามารดามาตายแล้วจากชาตินั้นต้องไปเกิดในอเวจีมหานรก ไม่คอไม่ดีแล้วมาตกอเวจีมหานรกสิ้นเวลากัปหนึ่งพ้นจากนั้นก็มาเกิดเป็นเปรตแปรสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารคือเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างเฉพาะเป็นมนุษย์พันชาติพอดี ต่อมาก็พบองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อาศัยบุญเก่าที่เคยบำเพ็ญบารมีร่วมกันมาในสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาเป็นสุเมธันดาบส ตอนนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตบูชาพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระปทุมมุตตระ หรือไปท่านอยู่ในป่าในเมื่อรัตนาพระพุทธเจ้ามาถึงลำรางเล็กๆท่านก็ทอดกายเป็นสะพานให้พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์เดิน เมื่อมาสู่สำนักของท่านแล้วท่านก็ประกาศตนปรารถนาพระโพธิญาณ ก่อนที่จะถวายอาหารให้พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ พระปทุมมุตตระจึงได้เข้านิโรธสมาบัติ พระอรหันต์ทั้งหมดเข้าผลสมาบัติ สมาบัติทั้งสองนี่มีกำลังมากเพราะดลบันดาลให้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่บำเพ็ญกุศล เมื่อออกจากสมาบัติทั้งสองจะมีการคล่องในจิตใจของตนคือในความเป็นอยู่ ถ้าปรารถนาความร่ำรวยก็จะร่ำรวยสมความปรารถนา ถ้าปรารถนาความสำเร็จมรรคผลก็จะสำเร็จมรรคผลสมความปรารถนา เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกจากนิโรธสมาบัติแล้วก็รับพระกยาหาร หลังจากนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าทรงให้พรแล้วก็ทรงพยากรณ์ว่านับตั้งแต่นี้ไปอีก91 กัป ท่านสุเมธดาบสจะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้ามีนามว่าพระสมณะโคดม ในขณะนั้นเองท่านพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตร ท่านสองท่านเป็นสาวกของสุเมธดาบส จึงได้เข้ามากราบองค์สมเด็จพระบรมสุคตองค์หนึ่งบอกว่าข้าพระพุทธเจ้าขอเป็นอัครสาวกเบื้องขวา อีกองค์หนึ่งขอประกาศกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้าพระพุทธเจ้าขอเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระสมณะโคดม นี่เป็นอันว่าอาศัยบุญบารมีที่ติดตามกันมาอย่างนี้สิ้นเวลาถึง91 กัป แต่ความจริงมากกว่านั้น องค์สมเด็จพระทรงธรรมยิ่งกล่าวว่ามหาโมคคัลลานะชาตินี้มาพบเรา จึงได้กลายเป็นคนมีฤทธิ์มากเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย แต่ว่าโมคคัลลานะถึงแม้ว่าจะตายท่านก็ไปนิพพาน ไม่มีความทุกข์อะไร และพระองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงตรัสแก่บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงอย่า ประมาทในกรรมเล็กน้อยว่าจะไม่ให้ผล ดูตัวอย่างพระมหาโมคคัลลานะเป็นสำคัญ นี่ท่านเป็นอริยสงฆ์เป็นอากาสาวกเบื้องซ้ายมีฤทธิ์มาก แต่ก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงกฎของกรรมได้ขึ้นชื่อว่ากรรมใดที่เราทำไปแล้วถ้าไม่ให้ผลในชาตินี้มันก็จะให้ผลในชาติหน้าต่อๆกันไป ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่เคยบ่นบอกว่าทำบุญให้ทานแล้วก็มีความไม่สบาย เมื่อฟังเรื่องราวของพระมหาโมคคัลลานะแล้วไซก็โปรดทราบว่ากฎของกรรมเก่าของเรามันทำไม่มากเพียงใดเราไม่ทราบ ฉะนั้นถ้ากรรมใดมาเกิดขึ้นกับเราทำให้เราได้รับความลำบากก็คิดไว้ในใจว่าเราจะใช้หนี้มัน นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมนี้เราหนีไม่พ้น อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนสองรายการนี้เสียงไม่ดีมันแหบเครือ เพราะว่าหวัดไม่กินก็ต้องขออภัยแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่ฟังไม่ชัดเจนด้วย ช่วยอภัยแก่พระแก่ เวลานี้มองดูเวลาก็จะหมดเวลาอยู่แล้วเหลือ1 นาที เสียงมันก็ไม่มีก็ขอยุติเรื่องราวของพระมหาโมคคัลลานะในเรื่องบุพกรรมคือกรรมเก่าไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี